มาจ้ามาจ้ากลับมา Pokemon Infinite Fusion ซาไนท์ part ที่สองนะครับ end เกมด้วยซาไนท์ล้วนๆหรือ Gardevoir ของเรานั่นเอง ตอนนี้เรามีเหล่าลารุโทสทั้งหมดหกคนหกตัวครบแล้ว แต่มีคนนึงยังไม่กลายร่างค่อยไปหาข้างหน้าเอา เฮ้ยเขาไม่เรียกว่ากลายร่างนี่เขาเรียกฟิวชั่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาข้างหน้าก็ได้ เอ๊ะ ไอ้ด้านซ้ายเราเดินยังวะ ออกออกก่อนออกก่อน ลองไปซ้ายมือก่อน โอเคเดินแล้วนิดหน่อย เฮ้เบอร์รี่ โอเรนเบอร์รี่ โอเรนเบอร์รี่ เกบูกูลืมอยู่นี้ตลอดเลย เป็นกี่ทีกูก็ลืมอืมมีสองตัวเหรอ อ่าสองตัวก็ไม่ว่ากัน สวิปเลย ลดแค่พลังโจมตีไม่กลัวหรอกนะ เปลี่ยนเอาชิดเข้ามา โอ้อีวีอยากได้อีวีจังเลย เออมันมันเบาจังเลยอ่ะ เออ ค่าสถานะนายนี่มันอะไรกันเนี่ย ก็แรงนะ ร่างปกติมันยังแรงกว่า เฮ้ยอีวีมันหนา โอ้ทีเดียวแทบร่วง ไปไม่กลัวเรามีตั้ง เกกลัวละ โอ้ยอีวีตัวเดียว ทำอะไรเราได้ เรามีชาวแก๊ง ไอ้สู้ชาวแก๊งเราไม่ได้หรอก ก็ได้ของมาตรงนี้ไม่น่าซื้อเลยซื้อมาตั้งเยอะ สวัสดีครับ เกือบลืมเลยเนี่ยไม่งั้นเดินขึ้นเมือง ต่อไปแบบ ไม่แวะมาตรงนี้เลย กลับ ซื้อโปเกบอลดีกว่า ตังเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นแหละ ฮะมีสี่ร้อยซื้อได้สองลูกหมดตังค์แล้วครับ คนใช้เงินเป็นก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีหรอกเก็บออม ไปไปไปต่อ Poison Mushroom ครั้งที่แล้วเก็บก็ได้แต่ Poison Poison เก็บไป หาตังค์ด้วย ตีพนมสโลแวกสวิปเลย ชื่อทาภาษาญี่ปุ่นแล้วสปีดสตาร์ใช่ปะ อาวาเดน โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ได้เทียวใหญ่เลย เรียบร้อยร่วง เอ๊ะกดผิด เออฮะ บูคาด้า เรียบร้อย มันมีไข่แต่ยังตัดไม่ได้ โอ้หล่อเท่จังอะ เรียบร้อย ถ้าลืมไปมันเก็บได้สองที แอบสอบเข้าไปฮะเอา เรื่อยๆเลยฮะ ไอเราก็ธาตุน้ำซะด้วย โอ้โหย teleport เออไม่เป็นไร ออนไม่เป็นไร โอเคเรียน teleport กันเลยเอ้ยชาร์จ ได้เพชาเบอร์รี่มา เก็บเห็ดไปด้วย เฮ้ยลาวาซ่า เอ้ย จะจับได้ปะเนาะ มีอยู่สามลูก เออไม่จับแล้วได้ไหมมันจับยากเหลือเกินตัวเนี้ย <laughs> โอกาสได้มันต่ำ มันที่จริงมันเป็นโปเกมอน end game อ่ะ มันโคตร pseudo โปเกมอนอ่ะเรื่องไกลล่างนี่คือแบบ ขอร้องเลยอ่ะ ร้องให้ตายเขาก็ไม่กลับมา เนี่ยเข้าตัวเองว่ะ เออ ไปต่อ โอ้ยจะตาย เปลี่ยนเปลี่ยน ดูหน่อย ขอเลเวลหน่อยครับ ตอบ เมตามอน เอ้ยหล่อเท่อยู่ โจกิรัสผสมโจทิก โอ้ยมันสู้ยากเหลือเกิน แป๊บๆก็มืดละ รักษาตัวก่อน เรียบร้อย เอาแมนกี้อะไม่มีอะเพื่อน ก่อนไปหัวยิมก็ ไปหาเลเวลก่อน หาตังค์ด้วย อือฮะ เหล็ก เหล็กแมลง fairy น่าจะเป็น fairy แมลง teleport ไม่ต้องเรียนแล้วลูกจะมีกันทุกคนเลยไง teleport เนี่ย teleport รัวๆ เออ เฮ้ยแรงแรงแรง เอาละ ตัวเก่งละ ฮะ ไมเดิล ตัวอะไรวะ โอเครู้ละ ไม่เจ็บ คนเฉยๆเนี่ย Copycat โอ้ยเกือบ Baby Doll Eye เออไม่เป็นไร เออ จะล่วงอยู่แล้วจ้า หมาบิน เออเอาอันนี้ออก แหก็ได้ท่าใหม่ก็เอาสักหน่อย โอ้โหไม่เข้า ลมควันอีก ตายตายตาย อืม โอ้ไม่มีท่าอีกหายไม่ได้ดู อืม เกมมันเริ่ม hard mode แล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเกมก็ hard mode ซะแล้ว สามลูก แต่ป้า โอ้ย ใจ หน้าตาใช้ได้อีกแล้ว โอ้ยติดพิษ เสียงก็ได้คน ถ้าตียิมตอนนี้เราจะไหวเปล่าวะ เอออยากรีบตีรีบไปต่อ ขอดูโปเกมอนตรงนี้หน่อย น่ากลัวจังเลย เป็นเนาะยังเป็นหุ่นหมายเลขสองโอเคเข้าใจ ท่านเก็บเวลอีกสองคนเราไปตียิมเลย สภาพนี้แหละ ร้อย อยากได้เหลือเกินโอ้ยโอ้ยเลียติด ยังมีหน้ามาทุบอีก ตัวเลยไม่ไหว น่ารักเหลือเกิน ร้อง โอ้โหโดนตัวเอง ร่วงเลย แกลี่เฟสอ่ะ เออน่าสนใจ เอาอะไรออกดีอะ ไอศกรีน เบรกกันเนี่ยเรียนเรียนไว้หน่อย ไม่ใช่ในยิม เซฟการ์ด อะไร มีสักตัว เออน่าสนใจนะถ้าเป็นตัวนี้ โดดเผา ลืมไปเป็นแมลง โดนเผาจริงด้วย นะมีอยู่สามลูก ก็สงสัยจะไม่มีวาสนาในการจับเว้ย ตัวอะไร อ๋อพอจะนึกออกแล้ว อ้าวแต่ก็ลวงไปแล้ว สงสัยจะไม่มีวาสนาการการล่างของเพื่อน เวอร์ชันปกติไปแล้วกันนะ ไปไปหัวยิมเลยจบจบกันไป พี่ขอของหน่อย ครับ ไปละ ว่ามาว่ามา สคริปต์ไหมสคริปต์ เอลวิส เอาเลยอย่าทำก็ทำ ฮอนเรดฮอนเรดตัวอะไรวะ โอเครู้ละ เออฮอนฟิลแหละมันเป็นเหล็กเนาะไม่เหล็กก็ผีอ่ะ ลองดูหน่อยดิ ใช่มันเป็นเหล็ก skill ไม่เข้าเลย เบา นี่ก็เบา เตรียมตัวตายกับท่านี้ โลเอามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆรีบจบ เดียม อะไรดี เป็นแมลงเหล็กเหรอ ขวดใหญ่เลยขวดใหญ่เลย โอ้มันแทบไม่ให้เวลเลย เอ้มีมี Spark ละ เอาท่านี้ออก รักษาสักรอบ อาราบูรูเออ คือไปใช้ได้สองตัวนี่หว่า สองตัวก็ต้องเป็นตัว เออลิต้าแล้วกัน ก็ ผิด มาทาเคชิ โอ้ยอย่างแพ้ทางเลยแต่เป็นทีม เฮ้ยมี Future Sight เหรอ เฮ้ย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  พาคีโมไปเปล่า มันแม่นจังนะ แม่นเกินไปแล้วนะ ไอคิดกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหตัวแรกก็ไม่รอด Future Sight มาอีก โอ้โหจะอะไรไปรอดเนี่ย ตายตายกูตายตรง Future Sight เนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ครั้งแรกกระยิมร่วง เออมันเป็นเหล็ก เหล็กน้ำหรือเหล็กพลังจิตน่าจะเป็นเหล็กพลังจิตเออ ดูในโปเกเด็กได้ปะ เออนี่ไงอยากรู้แค่ข้อมูลในตัวเนี้ย ไม่บอก เออเอาไงดีเอาไงดี อืม แบรี่หมด นึงนะขอดูออมกัน ตัวที่ดูมีสิทธิ์ชนะเหรอ มีมีคิดอะมีสิทธิ์ชนะ ต้องเป็นคิดกับออมเว้ย มามาขออีกรอบ รอบนี้ผมพร้อม สปาร์กเลย โอ้ย ใช่จริงๆด้วยมันเป็นน้ำ yes เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนออมมา เอ่อ ใช้ Reflect ก่อน กับบาเรียเหมือนกัน โอ้ยใจโรบอล ไม่มีอะไรแรงเลย ไม่เป็นไร ทำ damage ไปเรื่อย โอ้โห Reflect ไม่ทำงาน โอ้โห แพ้ ไม่สู้ไม่ได้จริงว่ะ สู้ไม่ได้จริงเหรอ เราต้องไปหา แท็กบี้มาใช้จริงเว้ย ตังค์เหลือเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อย แท็กบี้เลย ขอใช้งานหน่อย เอ่อ อันนอน ไม่อะ เราอยากได้นายก็จริงนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เอ่อ นาย นาย นายก็น่าสนใจ แต่ไม่เป็นไรเพื่อน อืม น้ำแข็งนี่หนักเลย นี่ก็น้ำแข็ง โอ้โห งานเข้าละ ตะเข้ มันน่าสนใจหมดเลยนะ แต่มันทำให้เราชนะไม่ได้ว่ะ เออ เจอที โอ้ยติดพิษอีก อ่ะซิงโคไนท์ เอา จะตายเอาไหมเนี่ย เอ้า ลืมซื้อโปเกบอลเหรอ เอาได้ด้วย เอา โอเค จบงาน เอ่อ เอาใส่ พี ซี ไปเลย เดี๋ยวไปผสม เกม hard mode easy แบบ hard mode ฟิลไฟ fairy คงไม่เหมาะตอนนี้ ทีมเรา fairy เยอะเกินไป ไหนแม็กบี้ผสม โอ้โห หน้าตา ลอบี้ เอา Flame Body แหละ ต่อไป Double Team ไม่เป็นไร Teleport ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็น่าจะไหวแล้ว แล้วก็ใส่ไอเทม เรียบร้อย มา เรามาแก้มือแล้วรอบ เราจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ มามามา แต่เก่งแล้วมันนะโอ้โห มันไม่ตายเนี่ย เดี๋ยวจะเชื่อ เรียบร้อย เบาเบาเป็นไฟโว้ยรอบเนี้ย มาแก้แค้น จึงจบกันที ได้ premium ticket มาอันนึง แน่นอน Amazing แพ้ไปสองรอบ สองหรือสามวะจำไม่ได้ละช่างมัน ไป อย่างสุดท้ายของวันนี้ อยากเปลี่ยนโปเกมอนเทรดหน่อย เอาเองมาเนี่ย เทรดโปเกมอนหน่อยครับ ไหนได้ตัวอะไร ได้อลาดิน อลาดินหน้าตางี้เหรอ เห็นอีกได้ปะ เห็นอีกได้ปะ โอเคก็ถือว่ายังได้มาดีอยู่ งั้นวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ มามาเก็บเก็บเก็บ อ่าใช่แล้วก็ เออไม่ใช่อันฟิล แต่ว่ามันรียังไม่ได้ยังไม่มีไอเทมโอเคสวัสดีครับวันนี้